สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ้าน Bunjong family ยินดีต้อนรับจ้า วันนี้จะพามาเที่ยวสวนหลังบ้านค่ะ สวนหลังบ้านพี่จงค่ะ ปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้กินไว้ใช้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือบ่อนะคะ บ่อเวลาหน้าแล้งก็ จะได้เอาน้ำมาใช้นะคะ นี่คือ มันมือเสือค่ะเพื่อนๆพี่จงปลูกเอาไว้นะคะ มันมือเสือค่ะ หัวมันจะใหญ่มากเลยนะคะ หัวใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ใช่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปลูก มะม่วงเขียวเสวยเอาไว้ แล้วก็มะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็มี ต้น นี่ค่ะ ตะลิงติงค่ะ ข้างบนโน้นขึ้นไปก็จะเป็นสตอค่ะ สตอนะคะเพื่อนๆหลังบ้านนี้ก็จะมี หลายชนิดนะคะ ผลไม้หลากหลายชนิดแล้วก็เป็น มะพร้าวค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มะพร้าวจะให้ดูนะคะ นี่อันนี้มะพร้าวแกงค่ะ นี่มะพร้าวแกงนะคะดกมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม นี่ค่ะ พามาเที่ยวดูเที่ยวชมค่ะ มีอะไรหรอก อยากให้ดูว่าหลังบ้านเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็ต้นตะลิงติง จากตะลิงติงก็จะเป็นนี่มะพร้าวน้ำหอมค่ะเพื่อนๆ ต้นกล้ามะพร้าวน้ำหอมนะคะ ใครอยากได้เราแจกนะคะ แจกฟรี ถ้าอยู่ใกล้ๆก็มาเอาได้เลยนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ลองกองค่ะกำลังออกดอกออกเนี่ยเต็มเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะให้ดู ใกล้ๆค่ะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อีกประมาณเดือนกันยาเราก็จะได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆลูกมันก็จะสุกแล้วนะคะ เดือนกันยาก็จะสุกนะคะ เพื่อนๆจ๋า เอา หลังบ้านมาฝากค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรนะคะ เอาหลังบ้านมาฝากมาเล่าสู่กันฟังค่ะ พืชผักสวนครัวปลูกกินปลูกใช้นะคะ กิน ไม่หมดก็แจกแจกไม่หมดก็ขายค่ะ นะคะเพื่อนๆ ก็ ไม่มีอะไรเยอะ นะคะ มาชมไปด้วยกันค่ะหลังบ้านนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็นู่นค่ะที่เห็นไกลๆนะคะ เราก็เตรียมที่เอาไว้จะปลูกอะโวคาโดค่ะนะคะ จะปลูกอะโวคาโดด้านล่างนี้ก็เป็นต้นข่าค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่น ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เราจะไม่ได้ซื้อนะคะ อย่างมะพร้าวอย่างนี้นะเราจะไม่ซื้อนะคะทำอาหารแต่ละครั้งเราจะไม่ได้ซื้อของพวกนี้นะคะ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ เพื่อนๆก็เอาภาพหลังบ้านมาให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย